มาครับผมเรนเนี่ออตันนะแยะก็หายเยื่ครับผมพี่แย่ของเราอาร์เคบโร เบอรไวเพิร์แรนรี่ออตันนะยังเก็กมาครับผมขวัญใจมหาชนนะ

สีนาว,วันนี้จะมากระเทืบแรนดี้ออตันฉันจะมากระทืบมันไปฮะเลสโกซีนาคนโวดเล t สโกซีนาอย่างเดียวฮะ กรรมการบอกเริ่มปั๊มลุยแลนดี้ออตันบอ,อกเดสโกซีหน้าเหรอฟอลเวสลมเตะกลางหลังเตะผมเตะเตะคืนนะผมจอน์ซีหน้าเฮดบาดนะผมแลนดี้ออตันจับฟอลเวจับยกขึ้นฟาดล,ลงไปผมจอน เวียงอ่านกับเถือนมาเข้าเอ้าหูยเจอศอกะศอกหลักครับผมตายหูย Followway Slam ออขึ้นเถือนมาเข้าครับผมแลนนี่ออตันเตรียมเตรียมกระโดดขวางลำตัวอืมโกดทันทีหนึ่งสองยงางซีนากมันไม่ง่าย บีบคอจอนและนีออตันเล่นงานแขนน้พับแขนแล้วก็เหยียบโอ้ยสีหน้าถึงกับร้องเอาอีกอเอาอีอ้อยสีนาอ้อยอ้ยอยเลย,ย,ยลากโศบมาผมเตะกระทืบไม่โดนสีหน้าเอาโดนต่อยแมกขึ้นมาแลนดนีออตัน ทิ้งใส่เถื่อนมาเข้าโอ้โหขึ้นควอมต่อยซีนาพิกลับต่อยคืนจัดต่อยลำตัวซีนาอัดด้วยท่อนแขนแทงเผาผมะอ,าอ,าอะไรนี่ออตันเตะเอาอะไรตีดีทีผมโอ้โห,โโหจัดการต่อยเตะ ต่อยต่อยแบกขึ้นมาผมแล้วก็ทิ้งใส่เถือนมาเข้าโอ้โหกระเทือ,อทบซ้ำเข้าไปยกขาแล้วโอ้โหเฮ้าวบัมเอา,อย,า,เอ,าเยอย่างเอาผมเรนี่ตันเหวี่ยงอาดกับเถือนมาเข้าอัดได้ท่อนแขนผมจอนต่อยคืน แมาขึ้นสแลมเอาผมเอาแล้วยูแคสซีเมีหนึ่งเด้งฝ่ายเราเขาช็อฟอโฟสับสับเต็มกระบาลเอาและเนียลตั้นขึ้นมาผมใส่อัติจูดไม่ยอมอะและเนียลตั้นต่อยแบล็กเบกเกอร์ใส่จอนสีหน้าของและเนียลตัน้น เวียงอาร์กับเถินมาเข้าวะเอาวะเอาไปนั่งแทนไว้แทนบูชายันอัปเปอร์ครัตเอาอะไระะะะอะวะเดนเนลตันของผมมาเฮดล็อกครับผมเตรียมตัว,ตวจะใส่อาร์เคโอโหยไปไ้เนี่ยจอรนกด <Make S 1> นับหนึ่งสอง ยางครับผมออตันบอกเฮ้ยไม่สามมั้มันทนอะไรนักหนาเวียงอ่านกับเถินมาเคิิ้นอีกครั้งอเอาไปนั่งอีกครับผมเอาเตะผมจอนบอกไม่ยอมอรรอบนี้ไม่ให้ฮอลลี่เคลาน่าผมเลนนี่ออตันโอ้โหอาเคโอ้ยไฟวะเนี่ยโอ้ยติดเชื้อครับผม เอาแอลนะ้วจะเตะฟรีคิกรับผมฟรีคิกโอ้โหยังไงเลนเนอตันอาเคียวไม่ยอมจอนซีนาจับยกขึ้นฟอลเวย์สลับโอ้โหเอาจับแล้วเลนเนอรตันต่อยฟาดลงไปโอ้โหตเตะนเอาจอน สีนาเอาคืนบ้างเวียงแลนนี่อาตันอาจกับเถืเอ่อนมาเคิลวะเอาไปนั่งแทนน้ำมุโทเตะเอา้าไม่ยอมอะเลเนี่ยอาตันบอกไม่ยอมเตะผมเลยจอรสีนาอุย้ยสัสเซทีฟ์พาวเวอร์บมัมเอาจับแบ,บ่ขึ้นอาร์ติจูดอินจัดเมนต์เอาโกทันทีหนึ่งสอง ยังครับผมโอ้โหยังทนโอ,โ,โอ้โหลากศพมาจัดการนะผมใส่เอฟทีเผมโอ้ยแลนดี้อตันใส่เอฟทีเผมยอมไหมยอมไหมแลนลี้อตันไม่ยอมอั้ง ขึ้นเถินมาเคอร์วจอร์ีนีนะ้าเตรียมตัวผมกระโดดทิ้งลงมาหูเลดดับว่โกดทันทีหนึ่งสองยังนะผมอ้าวจดานะแมต์นี้ยังเดือดจะใส่อัติจูดไม่ยอมผมแลนนีอัตันเอาผมเบลลี่ถูเบลี่เอาแล้วผมแย่บอกหิวข้าวแล้ว อาผม r k คโหแตกด้วยผมไปไหมหนึ่งสองสามไปเลยโอ้โ oh หเรียบร้อยฮะโอ้โห oh โดว่าติจูดิจัดเมนยนกระโดดทิ้งขาเนื่ว่าจะไปครับผม นี่ผม RKO ผมเรียบร้อยเดอะไวเปอร์แลนลี่ออตันนะชนะผมโอ้โหเอาจานนะผมแลนลี่ออตันให้ท่านเก๊กก่อนนะ ไปแล้วครับผมจบแล้ว